สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำไก่อบน้ำผึ้งมาฝากกันค่ะ วิธีการนี้สามารถนำไก่เนี่ยไปย่างบนเตาถ่าน หรือว่าอบในตู้อบได้เลยนะคะ รับรองรสชาติอร่อยแล้วก็สีสันสวยงามค่ะ พร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดค่ะ มาเริ่มต้นการหมักไก่กันเลยนะคะ เราก็จะใช้ขิงค่ะ ก็มาซอยเป็นแว่นๆนะคะ ก็ใช้ประมาณ 5-6 ชิ้น จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปประมาณ 3 กลีบ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็เติมในส่วนของซอสหอยนางรมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสภูเขาทองนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกไทยเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 1 ใน 8 ช้อนชาค่ะ น้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะเพิ่มความเงาแล้วก็ความชุ่มฉ่ำให้กับตัวเนื้อไก่ค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่นะคะมาหมักที่ขั้นต่ำ 2 ชั่วโมง หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็หมักไว้ข้ามคืนได้เลยค่ะ โดยในส่วนของไก่เพื่อนๆสามารถนำไก่ทั้งตัวแบบนี้นะคะ เป็นไก่กระทงมาหมักก็ได้ หรือว่าเป็นไก่เป็นชิ้นปีกไก่ได้ทุกส่วนของไก่เลยค่ะ นะคะ วันนี้เราก็จะหมักไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ พอได้เวลาแล้วนะคะ ตัวเนื้อไก่เขาก็ชุ่มด้วยซอส เราก็จะนำไก่ไปวางบนตะแกรงที่จะทำการย่างหรือทำการอบนะคะ วันนี้จะใช้เป็นการอบ ซึ่งเราก็จะอบโดยใช้ 1 ด้านเนี่ยประมาณ 20 นาที ก็สามารถราดซอสที่เหลือนะคะ ทาไปที่ตัวไก่ โดยวันนี้เราใช้เตาอบนะคะ ก็จะอบที่ 180 องศาเซลเซียส ด้านละ 20 นาทีค่ะ พอครบ 20 นาทีเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่ง และอาจจะทาซอสที่เหลือนะคะ ให้เขาชุ่มค่ะ ต่อมาเรามาทำการผสมน้ำผึ้งนะคะ ที่เราจะนำไปทาค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวไก่ว่าเราขนาดเท่าไหร่นะคะ โดยเราจะใช้ปริมาณน้ำผึ้งเท่ากับปริมาณซีอิ๊วขาวค่ะ วันนี้ก็ใช้ที่ 2 ช้อนโต๊ะเท่าๆกันค่ะ จากนั้นพอตัวไก่ครบ 40 นาที เราก็จะนำไปทาที่ตัวไก่ค่ะ นี่นะคะ ไก่เขาก็ครบประมาณ 40 นาที ก็คือด้านละ 20 นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาทาในส่วนของน้ำผึ้งลงไปที่ผิวของเขากันค่ะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการอบต่อที่ประมาณ 5-10 นาทีค่ะ ดูที่สีของตัวไก่ ถ้าเกิดได้สีตามที่เราชอบใจแล้วก็คือเราก็นำออกค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไก่อบน้ำผึ้งของเราเห็นไหมคะสีสันเขาก็จะสวยงามขึ้นมาก็คือตามความชอบเลยเพราะว่าเวลาใส่ตัวน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็จะรัดในตัวไก่แล้วก็ทำให้สีสันแล้วก็รสชาติเพิ่มความเข้มข้นเข้ามาค่ะ ต่อไปเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ โดยเริ่มต้นเราจะเตรียมส่วนผสมทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เรามาทำการปรุงรสกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะผสมด้วยน้ำอุ่นหรือว่าน้ำต้มสุกเพิ่มเข้าไปนะคะ เพราะว่าตัวน้ำมะขามเปียกแบบนี้ที่เป็นแบบสำเร็จรูปเขาจะมีความข้นมากๆเลยค่ะ ก็ใส่แค่ 1 ช้อนพอค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำปลานะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เราก็ทำการผสมให้เข้ากันค่ะ โดยรสชาตินะคะ หลังจากที่เราทำการปรุงแล้วเนี่ย เพื่อนๆชิมแล้วก็สามารถปรับความหวานความเค็มแล้วก็ความเปรี้ยวได้ตามชอบใจเลยค่ะ ต่อมาใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยประมาณเล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เราก็ใส่เป็นพริกป่นนะคะ ตามความชอบเลยค่ะ วันนี้ใส่ที่ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ข้าวคั่วอีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ โดยสูตรของข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวจะแนบไว้ให้ที่ลิงก์ค่ะ วิธีทำง่ายมาก แล้วก็รับรองเลยว่าหอมมากๆ แถมยังพอเราคั่วสดใหม่ๆเนี่ยทำน้ำจิ้มออกมาก็จะอร่อยมากๆค่ะ เราก็ใส่พวกหอมแดงนะคะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวจะเติมน้ำอุ่นนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้น้ำจิ้มเนี่ยเขามีความข้นน้อยลงนะคะ เพราะว่าเราใช้ตัวมะขามเปียกเข้มข้นไป แล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่อบน้ำผึ้งพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ด เพื่อนๆสามารถนำไปไก่ไปทานกับน้ำจิ้มไก่ที่เป็นน้ำจิ้มไก่หวานค่ะ ได้เหมือนกันหรือว่าทานเปล่าๆก็ได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ